ZOWIE EC3-CW และ ZOWIE FK2-DW FPS เมาส์ไม่ตรงมือยิงไม่ตรงจุด คุณต้องดูคลิปนี้ครับ วันนี้ผมเอาตัว ZOWIE EC3-CW และ ZOWIE FK2-DW มาเทียบไม่ชัดว่าตัวไหนนั้นเหมาะกับสไตล์ของคุณ มาเริ่มจากตัว EC3-CW ก่อนเลย เมาส์ Ergonomic สำหรับมือขวาโดยเฉพาะ จุดเด่นก็คือเคลื่อนที่ในแนวราบได้ดีมาก เหมาะกับการ tracking เป้าหมาย น้ำหนักนั้นเบาเพียงแค่ 76 กรัม แต่balance ดีมาก เล่นนานมือไม่ล้า และ DPI ปรับได้สูงสุดถึง 3,200 USB Report Rate ถึง 1,000 Hz และที่สำคัญคือใช้เซ็นเซอร์แม่นยำระดับแข่งขัน เล่นได้ทั้ง Wireless และ Wired และชาร์จระหว่างใช้ด้วยสาย paracord มาในส่วนของตัว FK2-DW กันนั้น ออกแบบมาได้สมมาตรใช้ได้ทั้งมือขวามือซ้าย ถูกออกแบบมาตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อ Finger Tip Grip โดยเฉพาะเน้นความว่องไวและแม่นยำ แม้จะขยับแค่เพียงเล็กน้อย น้ำหนักเบาแค่ 65 กรัม ใช้เซ็นเซอร์ 3395 รองรับ 4K Polling Rate เพื่อการตอบสนองเร็วสุดๆ DPI ปรับได้สูงสุดถึง 3,200 เมาส์ทั้งคู่ไร้สาย rack ฟรีไม่ต้องลง driver เสียบแล้วเล่นได้เลย EC3-CW เหมาะกับคนที่เน้นความมั่นคง เน้นการ tracking ที่ดีเยี่ยม FK2-DW เหมาะกับสายเล่นไว flick เร็ว Snap เป๊ะเพราะเบาและตอบสนองทันใจ
และยังมี Enchant Receiver ที่เป็นทั้งแท่นชาร์จและตัวกระจายสัญญาณ ทำให้เรื่อง delay ของเมาส์ไร้สายหายห่วง
ถ้าคุณชอบเล่นยาวๆ คุมเป้าได้มั่นคง EC3-CW นั้นตอบโจทย์ครับ ถ้าคุณต้องการความไวและ micro-adjustment FK2-DW คือคำตอบครับผม ตอนนี้สินค้าทั้งสองอยู่ในตะกร้าแล้ว กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วคุณล่ะจะเลือกใช้ตัวไหนใน 2 ตัวนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ